NBT North รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันครับสัญจรกันอยู่ที่บริเวณอุทยานถ้ำหลวง อุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเตรียมการอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับเราจะมาติดตามบรรยากาศการท่องเที่ยวกันที่นี่นะครับรวมไปถึงเรื่องของกิจกรรมต่างๆที่นักท่องเที่ยวสามารถเข้ามาสัมผัสความงดงามของถ้ำหลวงที่นี่ได้ครับผู้ที่ให้ข้อมูลกับเราในวันนี้นะครับหัวหน้ารุ่งสรันบรรลือศักดิ์ชัยครับหัวหน้าอุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเตรียมการหัวหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวนะครับเอกเอกสงสัยชื่อว่าเป็นอุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนแล้วมีวงเล็บต่อท้ายว่าเตรียมการนี่คือยังไงครับหัวหน้าครับ
ค่ะ ตอนนี้เรายังไม่ได้ประกาศอุทยานค่ะเมื่อ
ครับ
เมื่อก่อนอ่ะเราเป็นวนอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน แล้วก็พอหลังจากที่เด็กติดถ้ำ
อ๋อ ครับ
ทางคณะรัฐมนตรีก็มี มติว่าเราควรจะยกระดับ แล้วหลังจากนั้นนะคะก็คือมีมีนักท่องเที่ยวสนใจเข้ามาเที่ยวเป็นจำนวนมาก
ครับ
เราก็คืออยากจะให้มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวหลักอุทยานประวัติศาสตร์ แต่ทางที่นี่เราก็เลยว่าแต่งตั้งให้เป็นอุทยานแห่งชาติ
อ๋อ ครับ
แต่ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการเตรียมประกาศค่ะยังยังไม่ได้ยังไม่ได้ประกาศตาม
อื ม
กฤษฎีกา
ครับ
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่ รับฟังความคิดเห็นของประชาชนโดยรอบพื้นที่ซึ่งไม่มีใครคัดค้านเลย
อืม
แล้วก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการ รอครม.เพื่อนำเสนอครม.ค่ะ
ครับ ก็เลยต้องต้องใช้คำว่าเตรียมการไว้ก่อนนะครับแต่ตอนนี้ไม่ว่าจะเตรียมการหรืออะไรก็ตามแต่นักท่องเที่ยวก็สามารถเข้ามาท่องเที่ยวได้
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อพอเตรียมการเนี่ยเรายังไม่สามารถเก็บค่าบริการได้เลยครับหัวหน้าครับ
ค่ะถ้าเรายังเตรียมการเนี่ยเรายังไม่สามารถเก็บค่าบริการได้เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยก็จะไม่เสียค่าบริการเข้ามาได้ตลอดค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ
เราเปิดให้เข้าถ้ำได้ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับหัวหน้าครับ
เวลาราชการค่ะแปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่ง
ครับ อื
ค่ะ
มทุกวันนะครับ
ค่ะทุกวันค่ะ
ครับหัวหน้าครับบริเวณที่เราอยู่ในตอนนี้เขาเรียกว่าว่าเป็นอะไรครับ
โถงปากถ้ำค่ะ
โถงปากถ้ำใช่ไหมครับ
ค่ะ
โหมีความกว้าง
ใช่ค่ะ
และสูงมากเลยนะครับหัวหน้า
ค่ะ ช่วงที่กู้ภัยก็คือจะเป็นที่แบบ ขนอุปกรณ์ลงมา
ครับ
ค่ะตรงนี้ค่ะ
อ๋อ คือคุณผู้ชมตอนตอนที่ช่วงอยู่ในเหตุการณ์ในเอกในฐานะเป็นผู้ประกาศแล้วก็เป็นผู้สื่อข่าวเราไม่เคยได้เข้ามาบริเวณตรงนี้มาก่อน
ค่ะ
ก็จะเห็นแค่ภาพจากบางส่วนเท่านั้นที่ส่งมาให้เราเห็นว่าบริเวณโถงถ้ำหรือว่าโถงบัญชาการเนาะหัวหน้าเนาะก็จะเป็นห้องกว้างแบบนี้
ค่ะ
เราเข้ามานักท่องเที่ยวได้เข้าได้ถึงไหนครับหัวหน้าตอนนี้ครับ
ตอนนี้คือเราเข้าได้ถึงบริเวณโถงหนึ่งโถงบัญชาการที่ที่ตั้งโต๊ะบัญชาการอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรค่ะ
ครับ เท่านั้นใช่ไหมครับ
เท่านั้นค่ะเพราะว่าถ้า
เข้าเข้าไปเองได้ไหมครับหัวหน้า
ถึงโถงหนึ่งเนี่ยเข้าไปเองได้นักท่องเที่ยวสามารถเดินเข้าไปเองได้
อ๋อ ครับครับ
ค่ะ แต่ถ้า ถัดๆไปเนี่ยก็คือมันมีเรื่องของ ความเราต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว
ครับ
เราก็เลยปิดไว้ก่อนค่ะเพราะว่า
อืม
ในการท่องเที่ยวตั้งแต่โถงสองโถงสามหรือบริเวณจุดที่เด็กติดเนี่ย ต้องมีเจ้าหน้าที่ถ้าจะเข้าต้องมีเจ้าหน้าที่แล้วตอนนี้เราก็
ครับครับ
ความพร้อมของเราด้านเจ้าหน้าที่ด้าน อะไรต่างๆเรายังไม่พร้อมก็คือส่วนมากเราก็จะเปิดให้เฉพาะ
ครับ
นักวิจัยที่ขออนุญาตมาจากกรมอุทยานที่
อ๋อ ครับ
เรื่องของการศึกษาวิจัยค่ะ
อ๋อแต่จริงๆร้อยห้าสิบก็ลึกอยู่นะหัวหน้านะ
เข้าค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับสังเกตได้ว่าคือเราเข้ามาคืออากาศเย็นต่างจากข้างนอกมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้ก็เป็นโถงบัญชาการเลยนะครับเข้าไปก็จะเข้าไปตามไฟตรงนี้เลยใช่ไหมครับหัวหน้าครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อก็จะมีไฟบอกทางไว้
ค่ะ คือถ้าเป็นช่วงหน้าฝนเนี่ย
ครับ
เรามีช่วงของการปิดอุทยาน ประมาณหนึ่งกรกฎาคมถึงสามสิบกันยาเพราะว่าถ้าช่วงหน้าฝนเนี่ยตรงนี้น้ำจะท่วม
ครับ ตรงนี้นะครับ
ค่ะน้ำจะท่วมค่ะ
อ๋อ
มันจะมีน้ำค่ะ
ครับ ครับ แต่แต่ปริมาณน้ำเยอะขนาดไหนครับหัวหน้าครับที่แบบเยอะสุดๆเลยครับ
แล้วแล้วแต่ค่ะปีปีที่แล้วเนี่ย พายุอะไรนะคะที่ถล่มแม่สายอะค่ะ
ครับ
ตรงนี้ขึ้นมาประมาณสี่เมตร
อือหือ
ก็คืออยู่ตรงครึ่งผาค่ะ
โหเหรอครับ
แล้วแต่ปีแล้วแล้วแต่ปีน้ำเยอะ
โหสี่เมตร ครับ
น้ำน้อยค่ะ
อ๋อแสดงว่าช่วงหน้าฝนเราก็จะต้องปิดเลย
ค่ะเราปิดค่ะ
พอหลังจากสิ้นสุดหน้าฝน
ค่ะ
ก็เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
อ่าทุกวันใช่ไหมครับหัวหน้าครับ
ทุกวันค่ะ
ทุกวันแล้วก็ไม่มีค่าบริการ
ค่ะ
ตรงนี้เราขับรถเข้ามาจอดตรงไหนได้ครับสถานที่จอดรถสำหรับนักท่องเที่ยวครับหัวหน้าครับ
อ๋อ สถานที่จอดรถสำหรับนักท่องเที่ยวเนี่ยตอนนี้เรามีร่วมกับชุมชนนะคะ
ครับ
คือนักท่องเที่ยวทั่วไปอ่ะ เพื่อมันเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวร่วมกับชุมชนมันก็จะมีลานจอดรถของชุมชนสองลานก็คือลานเหนือทางฝั่งด้านเหนือเนี่ยเขาเรียกว่าบ้านน้ำจำ
ครับ ครับ
ค่ะหนึ่งลานแล้วก็มีลานใต้ บ้านจ้องอีกหนึ่งลานแล้วก็นั่งรถสองแถวเข้ามาตรงที่ปากทาง
อ๋อ
แล้วก็มานั่งรถรางของอุทยานซึ่งบริการฟรีต่อค่ะ
ครับครับ คือเอ่อนั่งเอาเอารถจอดตรงรางตรงนั้นแล้วก็นั่งมอเตอร์ไซค์มาอย่างน้อยก็คือ
มานั่งนั่งรถสองแถวค่ะ
เอานั่งรถสองแถวมาชาวบ้านก็จะมีรายได้ตรงนั้นด้วยแล้วก็จะได้แบบอุดหนุนกระจายรายได้ให้กับชาวบ้านด้วยนั่งรถสองแถวมาเสร็จปุ๊บก็มีรถราง
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รถรางนี่คือคิดค่าบริการยังไงหัวหน้าครับ
อ๋อแล้วแต่บริจาค
อ๋อ
ให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้แต่แต่ส่วนมากนักท่องเที่ยวก็
ครับครับ
เอ่อน่ารักนะคะมีน้ำใจค่ะ
มีน้ำใจอะคือเราต้องให้เราเรารู้สึกแบบเขาขับรถมานะ
ค่ะ
ก็จะให้เขาแต่เราไม่มีการบังคับเนาะหัวหน้าเนาะ
ส่วนมากเป็น ค่ะค่ะค่ะ
จะให้หรือไม่ให้ก็ได้ จะให้มากให้น้อยอ่ะเราก็ไม่ว่า
ค่ะ ค่ะ
แล้วแต่จิตศรัทธาจริงๆนั่งรถรางเสร็จแล้วก็ก็จริงๆบริเวณปากถ้ำเราจะเห็นมีการเอาอุปกรณ์ที่ใช้งานตอนเหตุการณ์ครั้งนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาจัดวางด้วยหัวหน้ามีอะไรบ้างครับตรงนั้นครับ
ค่ะ เอ่อเราจะจัดนิทรรศการพวกเอ่ออุปกรณ์กู้ภัย
ครับ
ว่าเราเคลื่อนย้ายเด็กยังไง คือทุกคนจะเห็นเอ่อพวกถังออกซิเจน พวกเครื่องสูบน้ำแล้วก็จักรยานของเด็ก
ครับ อ
เอ่อเสื้อืผ้าของเด็กในวันนั้นอะไรเงี้ย
ม เป็นเสื้อผ้าของน้องเขาที่ใส่ในวันนั้นจริงๆนะคุณผู้ชมที่เราเห็นอยู่
ค่ะ ค่ะ
ครับเอกสังเกตมีเชือกคืออุปกรณ์ทั้งหมดทั้งมวล
ใช่ใช่ค่ะ
ก็มาจัดวางให้นักท่องเที่ยวได้เห็นกันว่าตอนที่เกิดเหตุการณ์มีเขาใช้อุปกรณ์อะไรกันบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ เอ่อเชือกเราวาง baseline เข้าไปข้างในจนถึงจุดที่น้องติด
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนะครับจริงๆถ้าจากจุดนี้ไปจนถึงจุดที่น้องติดประมาณเท่าไหร่นะครับหัวหน้าเส้นทาง
เอ่ อสองจุดสาม กิโลเมตร
อ๋อ
ค่ะ ถ้าช่วงเดินเฉยๆน้ำไม่ท่วมเนี่ยเข้าไปตรงจุดนั้นก็ประมาณสี่ชั่วโมง
ครับ หูยเหรอครับ
ค่ะ เพราะว่ามันก็จะมีปีนป่ายคานบ้างบางจุด
อ๋อหูยถึงถึงขั้นปีนเลยใช่ไหมครับหัวหน้าครับ
ค่ะ ค่ะมีมีปีนมีบางจุดที่เป็นเหวเป็นอะไรเราเราถึงยังไม่ยังไม่เปิดให้นักท่องเที่ยวทั่วไปเข้าค่ะ
อื ม เนาะ เออเอกว่ามันมันอันตรายจริงๆแหละเราเราอยู่แค่ตรงนี้เราก็รู้สึกสัมผัสถึงบรรยากาศที่เราได้ติดตามข่าวสารกันมาได้แล้วนะครับว่าอ่ะตรงเนี้ยมีผู้ว่ามีหน่วยซิลต่างๆเขามาบัญชาการอะไรกันอยู่ตรงนี้เราก็สามารถสัมผัสสัมผัสบรรยากาศในวันนั้นได้เช่นเดียวกันข้างหน้ามีนิทรรศการแต่จริงๆมีรูปปั้นจ่าแซมที่อยู่บริเวณข้างหน้าแล้วอาคารตรงนั้นก็เป็นนิทรรศการเหมือนกันเหรอครับหัวหน้าครับ
ค่ะ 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 อ่านิทรรศการของอ่าขัวศิลปะ
ครับ
ชมรมขัวศิลปะที่ที่ศิลปินมาวาดรูปอ่า The Hero อะค่ะอ่าที่ผู้ที่มากู้ภัย
ครับ
แต่แต่ในส่วนของอุทยานอ่ะเดี๋ยวเราจะมีนิทรรศการ
ครับ
อีกหนึ่ง
อ๋อต่างหากใช่ไหมครับ
ค่ะอีกต่างหาก ตอนนี้เรามีอยู่หนึ่งหนึ่งอาคารที่เป็นนิทรรศการของการกู้ภัยที่อยู่ข้างๆกับอ่าอาจารย์ของอาจารย์เฉลิมชัย
ครับ ครับ
แล้วก็มีถ้ำจำลอง แล้วก็มีนิทรรศการในนั้นเหมือนกัน
อ๋อมีถ้ำจำลองด้วยครับ
ค่ะมีถ้ำจำลองคืออ่าเราลดสเกลลงมาประมาณประมาณให้เหลือไอคือทุกคนถ้าแบบคนแก่อย่างเงี้ยค่ะไม่มีไม่มีเวลาแบบว่ารู้สึกว่าตัวเองเข้ามาในนี้แล้วอึดอัดแล้วเข้าไม่ได้
ครับ ครับ
เราก็ไปดูนิทรรศการตรงถ้ำจำลองตรงนั้น
อ๋อ
ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะทำศูนย์บริการนักท่องเที่ยว
ครับครับ
ค่ะที่ที่กำลังก่อสร้างอ่าต่อไปเราก็จะมีพวกนิทรรศการของถ้ำหลวงค่ะ
อืม ครับคุณผู้ชมต้องบอกว่าบริเวณลานที่เป็นรูปปั้นจ่าแซมกับอาคารนิทรรศการตรงนั้นย้อนไปวันที่เกิดเหตุเอกก็เป็นหนึ่งในนั้นที่มารายงานข่าวอยู่ตรงนั้นซึ่งมีแต่ดินโคลน
ค่ะ
แล้วมีแต่บรรดาผู้สื่อข่าวทั้งไทยและต่างประเทศที่ ฝนตกตลอดเวลาเนาะตอนนั้นหัวหน้าแบบย้อนไปบรรยากาศทำให้ภาพทุกหมดทั้งมวลมันผุดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับผมหนึ่งในฐานะคนที่ที่มาทำข่าวที่นั่นเหมือนกัน
ค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับ สามารถมาท่องเที่ยวตรงนี้ได้ แต่ละวันนักท่องเที่ยวตอนนี้ประมาณเท่าไหร่หัวหน้าครับ
เอ่อถ้าเป็นปกติอะค่ะ
ครับ
ช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะเยอะหน่อย
อื
อ่า
ม
วันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็วันละประมาณ
ครับ
สองพัน คน
อุ้ยเหรอครับ
ค่ะแต่ถ้าเป็นช่วงวันธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เอ่อก็ประมาณ หกเจ็ดร้อย
อืม
ค่ะเพราะแต่แต่ช่วงก่อนหน้านี้ช่วงที่ยังไม่มีหมอกควันนะคะจะจะเยอะกว่านี้แต่ช่วงเนี้ย
ครับ อ๋อ
น่าจะเป็นเพราะเรื่องหมอกควันด้วยก็เลยนักท่องเที่ยวลดลง
ครับครับ อื
แล้วก็มีนักท่องเที่ยวช่วงนี้ด่านเปิด
ม ครับ
พม่า
อ๋อใช
ค่ะ
่
ค่ะ
ด่านแม่สายเปิดแล้วก็เลยมีจากฝั่งพม่า
ค่ะ ค่ะ
เข้ามาเที่ยวด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะเพราะว่าเขามาไหว้เจ้าแม่นางนอนด้วยค่ะ
อ๋อ ใช่คุณผู้ชมเรามาถึงเสร็จแล้วก็ต้อง
ค่ะ
ไหว้เจ้าแม่นางนอนบริเวณข้างหน้าก่อนแล้วถึงจะมาตรงนิทรรศการได้เห็นเสื้อได้เห็นจักรยานได้เห็นเชือกของเจ้าหน้าที่แล้วก็สามารถเดินเข้ามาตรงนี้ได้ย้ำว่าแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเท่านั้นนะครับก็อย่างที่หัวหน้าได้แนะนำไปนะครับว่ารถรางเรามีบริการแล้วแต่กำลังศรัทธาเนาะแล้วแต่ว่าว่าจะมอบให้กันเอาหัวหน้าครับจะได้เชิญชวนช่วงนี้ปิดเทอมครับเชิญชวนผู้ปกครองพาบุตรหลานมาเที่ยวที่นี่นะครับอุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเตรียมการเชิญเลยครับหัวหน้าครับ
ค่ะ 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 ค่ะสำหรับนักท่องเที่ยวทั่วไปนะคะตอนนี้อุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเราอยู่ในระหว่างการพัฒนาเพื่อรองรับการใช้ประโยชน์ของนักท่องเที่ยวนะคะสามารถเที่ยวชมได้ทั้งถ้ำหลวงแล้วเรายังมีส่วน part ของการท่องเที่ยวที่ขุนน้ำนางนอนซึ่งตอนนี้เราเปิดใช้เส้นทางศึกษาธรรมชาติปูดอกข้อแดงซึ่งเป็นทางยกระดับอะค่ะแล้วก็ไปดูสระมรกตได้ค่ะสองที่ก็คือนักท่องเที่ยวทั่วไปขอเชิญค่ะ
อ๋อ ครับเอกลืมถามไปเลยหัวหน้าจากนี้ไปสระมรกตอีกเท่าไหร่นะครับหัวหน้าครับ
อ่าอีกประมาณสองกิโลค่ะ
สองกิโลเจ้าจะเป็นอยู่อีกจุดหนึ่ง
ค่ะ
ตอนนี้คือสีเขียวเลยไหมครับหัวหน้าครับ
เขียวค่ะ
สวยงามเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็ถ้ามาที่นี่แล้วก็ไม่จะไม่ไม่ไม่ควรพลาดที่นั่น
ค่ะ
เพราะว่าอย่างน้อยก็คือได้ได้มาสองแห่งเป็นจุดเช็คอินที่มีชื่อเสียงแล้วสำหรับของคนเชียงรายและก็ของคนแม่สายที่นี่นะครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นช่วงแรกของเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอ็น บี ที มีมาบอกสัญจรกันอยู่ที่นี่นะครับอุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเตรียมการต้องขอบพระคุณครับหัวหน้ารุ่งสรันบรรลือศักดิ์ชัยนะครับหัวหน้าอุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเตรียมการขอบพระคุณครับหัวหน้าครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับจากอำเภอแม่สายเดี๋ยวผมจะเข้าไปในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายกันต่อเดี๋ยวจะไปพูดคุยกับประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงรายครับถึงการเตรียมการจัดงานใหญ่บินเดเล่นเชียงราย สองพันยี่สิบสาม งานนี้ไม่ธรรมดาคุณผู้ชมเพราะว่าเราเฝ้ารอมาตั้งหลายปีกว่าเชียงรายจะได้เป็นเจ้าภาพและที่สำคัญคือไม่ได้จัดกันแค่สองวันหนึ่งอาทิตย์หรือหนึ่งเดือนจัดกันยาวจนถึงปีหน้ากันเลยนะครับจะจัดกันที่ไหนอย่างไรในงานมีอะไรกันบ้างติดตามช่วงหน้ากันครับ